ถ้าเกิดจะซื้อ power bank แบบ MagSafe เนี่ยยุคนี้ต้องดูอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับ ก็สำหรับวันนี้เราอยู่กับ power bank magsafe นะครับ ที่เรียกว่าเป็น MagGo แล้วกันนะครับ เป็น power bank จากทาง Anker นะครับ มันใช้เทคโนโลยีที่เป็นแบบแม่เหล็กที่เอาไว้แปะชาร์จ ซึ่งแน่นอนโทรศัพท์มือถือยุคนี้เนี่ยเครื่องไม่ถึง หมื่น บาทก็เริ่มมีที่การแบบชาร์จไร้สายแล้วนะครับ อย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้ iPhone เวลาที่แบบอยากชาร์จแบตเตอรี่ผมก็แค่แปะแค่นี้ มันก็จะทำการชาร์จได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่หลายคนเนี่ยบอกว่าผมเคยซื้อไอ้ที่ชาร์จแบบนี้เอามาใช้งานอ่ะชาร์จช้ามากๆเลย เพราะว่าจริงๆแล้วการชาร์จไร้สายเนี่ยมันก็จะมีกำลังไฟเหมือนกับสายชาร์จเหมือนกันนะที่แบบว่าปล่อยกระแสไฟได้ สามสิบ วัตต์ หกสิบ วัตต์ เก้าสิบ วัตต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับซึ่ง power bank ตัวนี้เนี่ยก็จะมีกำลังไฟที่แตกต่างเช่นเดียวกันนะครับอ่ะวันนี้ผมมีมาหลายตัวเลยซึ่งสองตัวนี้นะฮะที่เป็น Anker MagGo เนี่ยกับตัว Solo ตัวนี้มันจะเป็นตัวซีรีส์สามนะครับแล้วก็จะมีสองตัวนี้นะครับที่เป็นตัวซีรีส์หกซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพามาดูเลยเนี่ยมันคือเจ้าตัวนี้ครับนี่คือ Anker ที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่น เอ หนึ่งหกห้าสี่ นะตัวนี้ เอ หนึ่งหกห้าสี่ ความจุ หมื่น มิลลิแอมป์เท่ากันหมดนะครับแต่ว่าตัวนี้ราคาจะสูงกว่าเพื่อนคือ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทถามว่าทำไมมันถึงราคาสูงกว่าเพื่อนอย่างแรกเลยมันมีหน้าจอ แอล ซี ดี ครับคือตัว power bank ตรงนี้เนี่ยมันจะมีหน้าจอเวลาที่แปะเข้าไปปุ๊บปั้งมีหน้าจอบอกไอตัวหน้าจอบอกตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้สนใจในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่สักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าอ่าแบตเตอรี่รู้เป็นขีดรู้เป็นจุดเนี้ยเราก็พอรู้ได้ว่าแบตเตอรี่มันเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูคือเห็นตรงเลขระยะเวลาไหมครับตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับว่าใช้งานได้อีกสามชั่วโมงถึงจะหมดนะครับผมก็ประมาณสามชั่วโมงแล้วเราจะรู้ได้ยังไงเราจะรู้ไปเพื่ออะไรว่าเฮ้ยถ้ามีไอ้ตัวเนี้ยมันช่วยอะไรใช่ไหมครับคือเราจะพอเดา speed ในการจ่ายไฟแล้วก็ระยะเวลาที่เราจะใช้งานได้เช่นสมมุติเราอยากจะใช้งานแล้วก็แบ่งไปให้เพื่อนๆใช้งานด้วยเงี้ยเราก็ลองดูเวลาได้อย่างตอนนี้นี่โอ้โหเวลาลงมาเหลือหนึ่งชั่วโมงสามสิบหกก็จะมีการบอกเอาไว้แล้วก็เปอร์เซ็นต์ตัวแบตเตอรี่จะลดลงนะฮะสมมติคุณอยากจะชาร์จแล้วให้ power bank เหลือให้เพื่อนใช้งานต่อสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงก็จะมีบอกเอาไว้นะครับและมันยังมีข้อดีอีกหลากหลายอย่างสำหรับตัว power bank magsafe พวกนี้นะครับถ้าเราลองมองดูด้านข้างตรงนี้เนี่ยมันจะมีรูที่เป็นตัว ยู เอส บี Type C นะครับตัวนี้ก็จะมีตัว คิว ไอ สอง นะครับก็เป็นเทคโนโลยีในการชาร์จนะครับซึ่งเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยมันรองรับการชาร์จแบบมีสายนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ด้วยกันก็ในกล่องเขาจะมีตัวสาย Type C ตัวนี้แถมมาให้เราสามารถใช้สายตัวนี้ในการเสียบชาร์จนะครับแล้วก็ปั๊บเรียบร้อยเข้าเลยอันนี้ผมบอกก่อนนะว่าไอ้ power bank หลายตัวเนี่ยใครที่จะซื้อนะหนึ่งสิ่งเลยที่อยากให้เพื่อนๆโฟกัสคืออะไรรู้ป่ะเสียบแล้วต้องชาร์จเลยแปะแล้วต้องชาร์จเลยเพราะผมเนี่ยประสบการณ์ส่วนตัวเลยหลายคนน่าจะเคยเจอปัญหากันคือแบบสมมติเรามี power bank หนึ่งตัวไม่ต้องสมมติหรอกผมมี power bank ตัวหนึ่งครับผมแปะเงี้ยปุ๊บแล้วก็ใช้ใช้ใช้มาดูเหลือบดูอีกทีนึงอ้าวไม่ชาร์จอ๋อต้องกดปุ่มก่อนถึงจะเริ่มชาร์จอันนี้เจอบ่อยมากเพราะว่าส่วนตัวผมเจอจริงนะครับถ้าเราไปเจอ power bank ดีๆหน่อยก็เนี่ยแปะปุ๊บชาร์จเลยเสียบปุ๊บชาร์จเลยมันจะทำให้ใช้งานสะดวกสบายนะครับแต่ ของ Anker มันมีความเจ๋งมากกว่านั้นครับ อย่างตัวเนี้ยหนึ่งหกห้าสี่ ถ้าเรามาลองดูด้านหลังเนี่ยมันจะมีขาด้วยเนี่ยขาตัวนี้ถามว่ามีเพื่ออะไรพอมันเป็นชาร์จไร้สายและมีขาครับคุณวางไว้แล้วคุณก็ถ่ายคลิปสั้นเล่นก็ได้นะครับเนี่ยคุณจะเล่น Facebook คุณจะเล่น YouTube อะไรต่างๆ หรือจะเปิดดูหนังก็ได้นะครับถามว่าวางแนวนอนอย่างนี้ได้ไหมวางได้นะจ๊ะนี่เป็นขาตั้งแบบวางแนวนอน คุณดูทีวีคุณดูอะไรต่างๆ ได้เลยเอ้ยอันนี้เจ๋งมากนะครับเนี่ยสลับสองฝั่งความสูงก็จะไม่เท่ากันอันนี้จะค่อนข้างตั้งนะครับถ้าสมมุติมาฝั่งนี้ก็จะเอียงได้มากกว่าเออก็ถือว่านอกจากการที่มันเป็น power bank อ่ะมันได้เป็นขาตั้งด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ถามว่ามันมีอะไรดีทำไมราคามันถึงสูงจัง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมบอกก่อนเลยว่า power bank ตัวนี้มีในเรื่องของตัว protect นะครับมันเป็น power bank ที่มี เอ ไอ ครับ มัน เอ ไอ จริงๆ คือเขาจะมีตัวเทคโนโลยีที่เรียกว่า Active Shield สองจุดศูนย์ นะครับ คือมันจะสามารถตรวจจับอุณหภูมิได้ตลอดเวลา เพราะว่าการที่เราชาร์จไร้สายเงี้ย หลายคนน่าจะเคยเจอปัญหากันเนาะ คือโทรศัพท์มือถือมันจะร้อน อันเนี้ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลย ยังไงชาร์จไร้สายก็จะเจอกับความร้อนอยู่แล้วนะครับ แต่ความร้อนพวกนี้มันก็ต้องมีความปลอดภัย เขาเลยใส่ตัว เอ ไอ ครับที่สามารถตรวจจับอุณหภูมิได้ถึง สาม ล้านครั้งต่อหนึ่งวันด้วยกันนะครับ ก็คือมันจะมีการเช็คตรวจอุณหภูมิไปเรื่อยๆ ถ้าสมมติร้อนเกิน จนมันอันตรายเขาก็จะหยุดพักการชาร์จจนกว่าอุณหภูมิจะกลับมาแล้วค่อยชาร์จต่อได้นะครับตัวนี้จะมีมาให้ด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวสีจะมีทั้งขาวดำชมพูฟ้า ซึ่งผมบอกเลย หมื่น มิลลิแอมถามว่ามันจะชาร์จได้ใช้งานจริงได้สักแค่ไหนนะครับ ผมมีลองเอาไปทดสอบวางตั้งชาร์จอยู่นะครับ ก็คือผมมีโทรศัพท์ Samsung Flip นะครับ อันนี้ผมลองชาร์จแบบมีสายนะครับ ก็คือเสียบชาร์จลองให้เจ้าตัว Samsung Flip เนี่ยชาร์จจนเต็มนะครับ ซึ่ง Samsung Flip เนี่ยแบตเตอรี่มันอยู่ประมาณ สามพัน กว่ามิลลิแอมด้วยกันนะครับ ชาร์จเต็มได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีปัญหานะครับ ทีนี้เครื่องที่ สอง ที่ผมเอามาเสียบชาร์จนะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องโทรศัพท์มือถือ Honor นะครับ แบตเตอรี่เขาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมด้วยกัน ผมก็เสียบชาร์จไปเรื่อยๆ จน power bank แบตหมดนะครับ ได้แบตเตอรี่มาที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งหมายความว่าแบตมันไม่เต็มนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จากประมาณ ห้าพัน เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ไอ้ สามพัน สามพัน สามพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับ ถ้าบวกกับตัวโทรศัพท์ Samsung Flip อีกนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามพันสามร้อย ใช่ไหมรวมกันเนี่ยประมาณเกือบ เจ็ดพัน มิลลิแอมนะครับที่มันสามารถชาร์จออกมาได้ ซึ่งก็จะเข้ากับสูตรคำนวณตามที่ผมเคยรีวิว power bank ไปหลาย ๆ ตัวเนาะเพราะว่าถ้าเกิดอยากจะใช้ power bank เท่าไหร่ให้ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของความจุนะครับ อย่างเช่น หมื่น มิลลิแอมถ้าเป็น power bank ที่ดีเนี่ยมันจะชาร์จเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือได้จริงเนี่ย เจ็ดพัน มิลลิแอมนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติเป็น power bank สองหมื่น มิลลิแอมนะครับมันจะเอาไปชาร์จใช้งานได้จริงนะครับก็จะลบเท่าไหร่ สามพัน ลบ หกพัน ลบ หกพัน ออกก็จะใช้งานได้ที่ หมื่นสี่พัน มิลลิแอมดังนั้นหมายความว่าถ้าคุณใช้ power bank หมื่น มิลลิแอมเนี่ยโดยทั่วไปถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือความจุสัก ห้าพัน มิลลิแอมเนี่ยก็จะชาร์จได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าสมมติเป็น iPhone ความจุจะค่อนข้างต่ำ หมื่น มิลลิแอมสามารถชาร์จเต็มได้ สอง ครั้งด้วยกันนะ แบตหมดแล้วก็ชาร์จ แบตหมดแล้วก็ชาร์จ ชาร์จเต็มได้ สอง ครั้งก็ถือว่าตามมาตรฐานทั่วไป เออ อันเนี้ยก็จะดีหน่อยตรงที่ชาร์จมีสายได้ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ ชาร์จไร้สายได้ถึง สิบห้า วัตต์นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว คิว ไอ สอง นะครับ แต่หลายคนอาจจะบอกว่าโหพี่ไร้สายราคาโหดเกินไป มีตัวแบบเบาๆกว่านี้ไหมที่แบบน่าสนใจจริงๆ มีอยู่หนึ่งตัวคือผมเห็นแล้วผมแอบชอบมาก มันคือนี่ครับ Anker ในตัวรหัส หนึ่ง หกแปดห้า ถามว่าทำไมตัวนี้ผมชอบเอาจริงๆทั้งสี่ตัวเนี้ยผมชอบรุ่นนี้ที่สุดทำไมรู้ไหมครับคือมันมีสายมาให้แล้วมันเป็นสายที่แบบดูดิหิ้วห้อยอย่างนี้ได้อะเออหิ้วห้อยแบบอย่างเงี้ยได้หมดเลยเนาะแล้วไอ้ตัวเนี้ยคุณสามารถถอดออกมาอย่างนี้ครับมันจะกลายเป็นสาย ยู เอส บี Type C นะครับ power bank ตัวเนี้ยต้องบอกตรงมันชาร์จไร้สายอาจจะไม่ได้เร็วเพราะมันไม่ใช่เป็นตัว คิว ไอ สอง นะครับมันยังเป็นแบบธรรมดาอยู่เวลาคุณแปะชาร์จไร้สายเนี่ยมันก็จะใช้ความเร็วอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วัตต์แต่ตัวนี้ผมรู้สึกถูกโฉลกมากกว่าเพราะอะไรรู้ไหมครับถ้าเกิดคุณอยากจะชาร์จแบตนะครับคุณก็แค่ แปะไว้แล้วคุณก็เอาสายตัวนี้ครับเอามาเสียบตึ๊บ เพียงเท่านี้นะครับคุณก็จะใช้ power bank ที่มันติดเหมือน MagSafe และก็ใช้การชาร์จแบบมีสายได้นะครับซึ่งไอตัวมีสายตัวนี้มันจะวิ่งที่ความเร็ว สามสิบ วัตต์แล้วราคาของ power bank ตัวนี้นะครับอยู่แค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเขาจะไม่มีในส่วนของตัวหน้าจอ แอล ซี ดี ก็จะมีแค่ตัวบอกระดับแบตเตอรี่อย่างอันเนี้ยมันเหลือจุดเดียวนะครับก็ผมมองว่าจริงๆเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่ามันจะต้องมีแบบมีไฟบอกมีสถานะบอกอะไรขนาดนั้นเราใช้ power bank เพื่อต้องการให้มันชาร์จแบตกลับไปแต่หลายคนก็แบบเฮ้ยเมื่อกี้ตัวนี้มันมี เอ ไอ และตัวนี้มันจะมี เอ ไอ กันแบบระเบิดอะไรหรือเปล่ามีเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะมี เอ ไอ แต่ว่าการตรวจสอบอุณหภูมิเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงเท่าตัวเมื่อกี้ที่แบบสามล้านครั้งต่อวันใช่ไหมแต่ตัวนี้ตรวจสอบอุณหภูมิได้ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครั้งต่อวันซึ่งผมมองว่ามันก็เหลือแหล่แล้วมันไม่ระเบิดหรอกและยิ่งยี่ห้อพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างปลอดภัยอยู่แล้วนะครับมีมาตรฐานมอกเหมือนกันก็สามารถเอาไปใช้งานได้แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือไอตัวสายชาร์จพวกนี้ถ้าสมมติคุณอยากจะมาใช้งานกับพวกโทรศัพท์มือถือที่เป็น iPhone แล้วแบบไม่ขึ้นปัญหาแบบอะไรนะอุปกรณ์ไม่ support อุปกรณ์ไม่รองรับพวกนี้ไม่ต้องห่วงตัวสายเนี้ยเขามีชิปนะครับที่เป็นตัว เอ็ม เอฟ ไอ นะครับเป็น Certified จากทาง Apple นะครับดังนั้นคุณสามารถชาร์จใช้งานได้แบบสบายๆเลยไม่มีปัญหาว่าขึ้นแบบอุปกรณ์ไม่รองรับนะครับแล้วก็ความจุที่ผมเอามารีวิวทั้งหมดเนี้ยมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมก็สามารถเอาขึ้นเครื่องบินได้ทั้งหมดเลยจริงๆมันมีอีกหนึ่งตัวราคาถูกกว่าด้วยนะครับจะเป็นตัว หนึ่งหกสี่สอง นะครับผมก็คือตัวนี่รุ่นนี้รุ่นนี้นะครับมันจะคล้ายๆกันกับตัวนี้เลยสเปคทุกอย่างแทบจะเหมือนกันหมดแต่เขาจะไม่มีสายติดมาให้ภายในตัวนะครับเขาจะมีในส่วนตัว ยู เอส บี Type A มาเพิ่มขึ้นแทนแล้วก็มี Type C หนึ่งอันนะครับตัวนี้มี Type C แต่ว่าไม่มี Type A ก็จะมีสายตัวนี้มาให้ก็ลองดูว่าชอบในรูปแบบไหนนะครับอย่างตัวนี้ผมมองว่าถ้าคุณซื้อตัวนี้ไปคุณก็ต้องเอาสายชาร์จพกไปแต่ถ้าสมมติเกิดลืมเนี้ยเพิ่มสองร้อยบาทสบายใจเลยอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับก็ลองดูแล้วกันผมมองว่าแบรนด์ Anker เนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีด้วยแล้วก็มีคุณภาพที่ใช้งานได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมลืมพูดไปเลยคือแม่เหล็ก ซบ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุด ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหล่น ไม่หลุดนะครับแม่เหล็กแรงมากบางยี่ห้อนี่คือแบบถ้า power bank ห้าพัน มิลลิแอมป์อ่ะมันไม่หลุดแต่ถ้าเป็น power bank หมื่น มิลลิแอมป์อ่ะเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หล่นตัวนี้ไม่หลุดง่ายๆครับ ไม่มีหลุดเอออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องเลือกกันด้วยนะครับเพราะว่าถ้าสมมติ power bank magsafe หลุดง่ายเผื่อเวลาเราจับเนี้ยแล้วโทรศัพท์เราหล่นก็ไม่คุ้มกันลองเลือกกันดูแล้วกันครับสำหรับวันนี้ทางผมต้องไปซีดีขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าไปเลยครับ